สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าก็กลับมาพบกับ Hunny Mg ไนน์ Honey Lifestyle กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Honey ก็มีนี่เลย เห็นตะเกียบอย่างนี้ก็เป็นเมนูเส้นอีกแล้วนะคะ เรามันเด็กเส้นค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็เป็นหมี่ขาวหมูน้ำใสนะคะ นี่เลยลูกชิ้นหมูโอเคค่ะ และนี่ก็เป็นผักก็กะปิค่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะคะ บ้านก็จะรกๆหน่อย เนื่องจากว่าเตรียมตัวแพ็คข้าวแพ็คของสำหรับกลับไปทำงานเรือกันอีกเช่นเคยนะคะ ไปทำงานค่ะ Vacation ก็จะหมดลงภายในสิ้นเดือนนี้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบน้ำสักครู่นะคะ และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มเย็นๆของเรานั่นเองค่ะ นี่ไม่ใช่น้ำลำไยมีฟองหรือน้ำ <laughs> ที่อันนี้มักจะชอบดื่มเป็นประจำนะคะ นี่เป็นน้ำขิงผสมกับน้ำผึ้งค่ะ ก็อันนี้ก็ชงเป็นเครื่องดื่มร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำแข็งเข้าไปก็เป็นเครื่องดื่มเย็นนะคะ ค่ะ เน้นสุขภาพสุขภาพหน่อยช่วงนี้ เพราะว่าไอ้เจ้าโควิดมันก็ยังไม่ได้ไปจากเราเลยซะทีเดียวเนาะ ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ปากอาจจะลอกหน่อยนะคะ เพราะว่าไปฝังสีปากมา เนื่องจากว่าอยากสวย <laughs> ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนจ๋า อยากสวยเท่านั้นเอง มาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็วันที่สามแล้วค่ะ โอเค บ้านอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง แต่ไปทำคิ้วแล้วก็ทำปากอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ <laughs> ลูกตอค่ะ สตอนั่นเอง พอดีว่า ไปหาข้อมูลใน เพจแล้วก็ใน YouTube พอดีร้านนี้เขาทำถูกใจได้ลายอย่างที่อยากได้ก็เลยตัดสินใจไปทำค่ะ ก็จะได้แบบนี้ออกมา ราคาฝังสีปากอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็ ราคาสักคิ้วอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ได้ทำการมัดจำไปก่อนล่วงหน้านะคะ ห้าร้อย บาท มะระค่ะ เห็นตามในเพจรีวิวเขาทานพริกกันแบบ โอ้โห นี่ไม่สู้นะคะ เรายังใจไม่ถึงค่ะ เพราะเรายังสู้ไม่ได้ขนาดนั้น งานเส้นนี่ชอบมากเลยค่ะทุกคนจ๋า กลับไปทำงานเรือก็ต้องพกไปด้วย <laughs> เพราะว่าเป็นคนชอบทานเมนูเส้นๆนะคะ แต่ที่ ที่เรือเขาก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขายนะคะ แต่ว่าเป็นของเกาหลีอะค่ะ รสชาติก็จะไม่ถึงกับนัวแซ่บเหมือนของบ้านเรานะคะ <laughs> มันก็เลยจะพกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายๆรสจากบ้านเราไปด้วยค่ะ เพราะว่ามันหาที่รสชาติถูกปากยากมาก สุขของใครก็สุขของเขาเนาะทุกคน บางคนก็ชอบการดื่ม บางคนก็ชอบการกิน บางคนก็อาจจะชอบเล่นคาสิโน บางคนก็ชอบถ่ายภาพ บางคนก็ชอบซื้อของแบบประมาณว่ารับหิ้วมาขายอะค่ะ ของอันนี้ก็ชอบกิน <laughs> ไปค่ะ นี่เลย กินเองเผ็ดเองค่ะ น้ำมูกน้ำตาก็มา โอเคจ้าทุกคนจ๋า เดี๋ยวต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะ เพราะว่า สิบสอง นาทีแล้วเดี๋ยวจะอัปโหลดช้าค่ะ โอเคไปแล้วนะคะ ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตาม ขอบคุณค่ะ บาย